ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายทองเพชรนะครับ วันนี้ได้พาแม่ทับทิมและน้องทองเพชร มา เล่นที่ป่านะครับ นานแล้วนะครับ3 เดือน แล้วที่ทองเพชรไม่ได้มาป่าเลยนะครับก็เลยมา พามาเดินเล่นนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ เต็มที่เลยครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ ครับแม่ทับทิมก็คันนะครับ ไม่ได้มาเที่ยวนานแล้วครับ คันนะครับคัน ได้คลายเนื้อคลายตัวนะครับ หลังจากอยู่ที่บ้านนานนะครับ มาดูน้องทองเพชรเรานะครับ
หางแดง
เล่นกับพี่ตานะครับ วันนี้พาพี่ตามาด้วย ครับ เอาเต็มที่เลยทองเพชร ครับผม นี่ไปเล่นกับพี่ชายนะครับ เล่นวิ่งไล่จับกันนะครับ วิถีชีวิตนะครับ ไปแล้ววิ่งไล่จับ <laughs> โอ้แรงมากครับเมื่อกี้นี้ คุณแม่ก็เอาใหญ่เลยครับ นานแล้วไม่ได้มีอิสระนะครับ ครับผม ครับผมคลายเครียดนะครับมาอยู่ในป่านี่ครับ จะได้ออกกำลังกาย หาดูยากนะครับภาพลักษณะนี้นะครับ นี่ก็ประมาณ3 เดือน4 เดือนแล้วครับที่ไม่ได้มาเที่ยวป่าอีกทีนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเหมาะเลยครับวัน เข้าพรรษานะครับวันหยุด ก็ลูกชายต้าก็มาช่วยงานด้วยครับไม่ได้ไปโรงเรียน จะแอบเล่นเลย แอบเล่นกับน้องเขา มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเล่นวิ่งไล่นะครับไม่มา ครับแข็งแรงดีนะครับน้องทองเพชรเรา ทั้งคนทั้งช้างนะครับดูรอยยิ้ม สนุกมากวันนี้ทองเพชร กับพี่ต้าเรา เล่นวิ่งไล่จับกันนะครับ ดู นานแล้วไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ อยู่แต่ในคอก ครับป้องกัน โรคไวรัสเฮอร์ปีด้วยนะครับ เพราะภาวะความเครียดของช้างนะครับ นี่ก็ทำให้อารมณ์ดีครับสุขภาพแข็งแรงได้ออกกำลังกายด้วย ครับวิ่งไล่นะครับ จะไล่จับทันหรือเปล่า พี่บอกว่าหยุดหยุดจะหยุดไหมเนาะ หยุดแล้วครับหยุด เอ้าไม่หยุดนะครับพี่ก็เหนื่อยเลย เอ้าไปไหนแล้วครับนู่น แม่ก็เอาใหญ่เลยครับ เขาเรียกว่าหญ้าเพกนะครับนี่ต้นเพก คุณแม่ก็กินหญ้าไปเรื่อยๆเล็มไปเรื่อยๆ ส่วนคุณลูก ทองเพชรเราก็วิ่งเล่นอย่างเดียวเลยครับ
ไปแล้ว
พี่ตาว่าเหนื่อยแล้ว เอา ทับทิมจะไปไหนลูก ทิมเอ้ย ทิมเอ้ย พี่ตาไปบอกทับทิมนะคุณแม่ทับทิมครับไม่ให้ไปไหนครับ อ๋อหิวกิ่งไม้ครับหิวเขาเรียกว่าต้นอะไรต้นถ่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะครับ เอาลูกให้เขาอยู่นั่นแหละลูกก็กินต้นถ่อนอยู่ ครับนี่เขาจะกินกิ่งไม้นี่ครับ เรียกว่าต้นถ่อนนะครับ มาแล้วทองเพชรเรา พี่ตาว่าพอเถอะเหนื่อยแล้ว อยากเล่นต่อนะครับ ไปแล้วนู่น กลัวไหม ทำท่าเสียงหมาแล้วครับกลัว กลัวหรือเปล่า พี่ตาก็ทำท่า ก็วิ่งใหญ่เลยครับนู่นนู่นไปแล้วครับนู่น ไปไหนแล้วครับ เอาไปไหนทองเพชร อ๋อกลัวนะครับนี่แม่อยู่นี่ครับนี่
เอาพี่ตาเพชร
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
กล้วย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 
เอาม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 าลูกมา มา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  ครับผมความสุขเลยครับเนี่ย ดูล่าเริงครับ อุ้ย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  โอ้โห ครับ ครับผมพี่ตาคุณ ดูครับดูครับวิ่งแล้ว เป็นไรเป็นภาพที่น่ารักมากครับ ไปแล้วครับนุ่น ไปไหนโน่ พี่ตาเขาเล่น ครับผม คุณแม่ก็สนุกเต็มที่เลยครับ ครับผม พี่ทิมพี่มา ครับผมมาทิม ครับทิมเอ้ย
โอ้ย
ครับผม เอา แม่ไปไหนครับนี่ มา พี่ตาไปเรียกคุณแม่มานะครับมีวัวมาด้วยครับ เอาคุณแม่วิ่งแล้วครับ โอ้ ครับผม เอา ครับผมดูกลัวครับดูกลัววัวมานะครับ ฝูงวัวมานะครับ เสียงวัวมานะครับเนี่ย ครับดูกลัวมากเลยครับ ทองเพชรเรา ทิมไปเพ่มาสาวพี่มาคุณพ่อเรียกมานะครับ มาแล้วทิมมา ครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ